สวัสดีครับสวัสดีครับสสวัดีครับครับครับเดี๋ยวขอแนะน้ำตัวก่อนนะครับเล้งนัทพลนะครับนักแสดงจากซีรีส์วายพิเรียนลอยแก้วครับครับผมสแตมพาวเวอร์นนะครับนักแสดงนำจากซีรีส์วายพิเรียนลอยแก้วครับครับผม วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับมีศิลปินมาเยอะมากมายแล้วก็แฟนลับยุคทับกันมาเลยก็ได้ครับรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆใช่ก็ของผมเป็นปีที่สองแล้วแล้วทุกปีจะใหญ่ขึ้นทุกปีจริงๆแล้วก็มีศิลปินแบบมากมายก็ได้กระทบไหลศิลปินดาราก็ตื่นเต้นมากๆครับผมวันนี้นะครับเราก็มาในทีมชุดสูตรแฟชั่นดำแต่เราก็ยังคงคงคอนเซ็ปต์แล้วก็ ไว้อะไรนะครับใช่ใช่ใช่แลมีความเลื่อมแบบเล่นแสงนิดนึงอะไรครับตอนนี้ถ้าไล่เรียงตามทาราเลยเนาะเอาทีละเรื่องก่อนแล้วกันก็คือเรื่องที่ใกล้ออลเร็วนี้จะเป็นซีรีส์ไวแนวตั้งครับผมก็จะเป็นเรื่องเงารักใต้แสงเทียนออนวันที่11พฤศจิกายนครับทั้งหมด12 EP ครับ่อเลยเนาะตอกอปากเรื่องเล่าอาจารย์ยอดเวยครับทางช่อง7ด d ซึ่ง เลี้ยงก็จะต,ตมเป็นพระเอกคู่เลยแต่คนละตอนกันนะครับแล้วก็มีซีรีส์แนวตั้งนะครับซึ่งเ,งเล่นด้วยกันแต่แยกแยกแยกหญิงชายปานดวงใจครับบอกเลยว่าถุงพิกถุงขิงแล้วก็น้ำเน่ามากเลยเอาเรื่องอะไรก่อนนะครับเรงแรกเรารักใต้แสงเทียนก่อนอ่าคาแรคเตอร์จริงๆคาแรคเตอร์นี้ก็ยังใช้ชื่อเดิมครับเพราะว่าเราภาพจําเป็นลอยกับแก้วแต่ว่าคนละไทม์ไลน์กันแต่ว่า จริงๆก็เหมือนกับคนละจัก,กรวาลแหละแต่เราใช้ชื่อคําว่าลอยแก้วจะคล้ายๆแบบว่าเขาเรียกไอเดียใครเป็นท่านประธานตัวจริง<ช>อะไรแบบเนี้ยเราจะมีความแบบเล่นใหญ่ใครจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทตัวจริง<ช>แล้วก็เหมือนอยากให้ติดตามเนาะว่าคือในเรื่องเนี่ยไอ้แก้วเนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทรีสอร์ทแห่งหนึ่งแต่อยู่ดีๆทาไมคนนี้ลอยปลอมตัวเข้ามามาทําอะไรเ<ช>ขาเป็นขโมยจริงไหมหรือสุดท้ายหรือเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทอะไรประมาณนี้ครับใช่ซึ่ง เส้นเรื่องของแนวตั้งนี่ก็คือจากค่อนข้างที่เล่นใหญ่มากๆอย่างคนติดตามก็คือสนุกครับสนุกใช่ยากขึ้นม,มากๆครับเราต้องเล่นโอเวอร์แอคใช่ใช่อคือด้วยความที่เป็นแนวตั้งเนาะมันต้องเล่นเล่นให้ใหญ่ด้วยสไตล์เป็นซีรีส์แนวตั้งบวกกับเฟรมภาพอบมันแคบมากๆก็ก็ต้องใช้แบบมันก็มันอีกสกิลหนึ่งที่เราได้ฝึกเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆก็ชอบมากๆจริงๆครับผมใช่ครับ ปานรักดวงใจครับปานดวงใจแลว,ว,ลวก็<า>ผมได้เล่นกับพี่สแตมแต่แยกชายหญิงซึ่งเล่นกับนักเอกวันนี้ก็มาครับพี่เกรรินแล้วก็พี่บิวลาลีฉัดเยอะแยะมากมายเลยนักแสดงก็คือถ่ายเสร็จปิดกล้องเรียบร้อยรอออดแอรครับกำลังทำการตัดต่อแล้วก็ทำการพีอาร์ครับอยู่ในระหว่างขั้นตอน เข้มข้นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเข้มข้นก็จะค่อนข้างที่ดราม่านะครับดราม่าในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักในเรื่องของของผู้เป็นแม่กับลูกครับปานรักดวงใจปานดวงใจอะไรครับก็ค่อนข้างที่นําเน่ามากครับ ถ้าถามว่าแตกต่างหมายก็แตกต่างครับเพราะว่าปกติเราจะเล่นแนววายแล้วเรามาเล่นชายจริงๆก็ค่อนข้างใะทาการการบ้านหนักหนักมากครับใช่ครับแต่ก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้เพิ่งฟิตติ้งล่าสุดเลยก็ยังเล่นคู่กันจะเป็นเรื่องเสียง,งที่ทอยากดได้ยินจะเป็นซีรีส์แนวนอนรอบนี้ก็จะเป็นแบบอีกโปรดักชันหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เพิ่งจริงเพิ่งปล่อยภาพไปครข่าวเลยว่าเราฟิตติ้งอะไรไปอะไรยเงี้ยชื่อก็บอกได้เลยว่าชื่อหนึ่งกับชื่อเดียวก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนนี้เขาเป็นโปรดิวเซอร์แต่เราเป็นศิลปินในค่ายเขาแต่เราอ่ะเป็นเหมือนแบบคุกกี้กันมานานแล้วแต่เราไม่กล้าเปิดเผยมันเลยเป็นชื่อเรื่องว่าเสียงที่อยากได้ยินว่าแบบเมื่อไรเขาจะบอกรักเราสักทีอะไรใช่กำลังจะถ่าย่อนนี้๋อต่างค่ายครับต่างค่ายของ acting studio แต่ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ พี่ๆหรือค่ายอื่นๆเล็งเงหินศักยภาพของนิสแตมจากทีรี่เรื่องลอยแก้วนะครับหลังจากที่ที่ผลลัพธ์ทีรี่ลอยแก้วของเราอ่อนไปก็มีต่างค่ายมาติดต่อพวกเราไปเล่นหลายค่ายขอบคุณมากๆนะครับดีครับผมครับเล่นแตมครับก็ยังเลงสแตมเหมือนเดิมนี่แหละครับครับตมเต็มเลยคงจะไม่ได้ครับไปเลงสแตมนี่แหละครับดีแล้ว แต่เวลาเราแยกคู่เนี่ยเราแยกไปหาชายหญิงเราก็จะไปแบบมีสาวสาของเราใช่ใช่เราไม่ทิ้งกันครับ,รบผมใช่ใช่ครับ,รบปีหน้าก็ยังมีโปรเจกต์ยังร่วมกันอีกเรื่อยๆแน่น,นอนครับผม ก็ฝากคำดอบแรกเลยเนาะอย่าลืมเราจากรอยแก้วนะเรามาจากรอยแก้วก็ฝากซีรีส์วายพิเรียนเรื no. ่องรอยแก้วนะยอดวิวตอนนี้ก็4.5ล้านวิวแล้วแล้วก็กําลังจะมีซีรีส์แนวตั้งที่กําลังจะออนนะครับเงารักใต้แสงเทียนอันนี้ก็ออนช่อง YouTube รอยแก้วเฟิร์สเลอร์เหมือนกันออนวันที่11พฤศจิกาอยู่นะครับแล้วก็ฝากปานปานดวงใจนะครับแล้วก็มีเสียงที่อยากได้ยินเร็วๆนี้แล้วอาจารย์ยอดช่องเซเอ็ดดีแล้วก็มี เครื่องสำอางแบรนด์แลมเร็วๆนี้นะครับเราก็จะใกล้เปิดขายเร็วๆนี้มีคุชชั่นกับลิปกลอสฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับใส่รูกๆรเอาอีกสิ